อีกตัวนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะหล่อคอนกรีตทับคอนกรีตเก่า หรือต้องการจะซ่อมงานนะครับ ทีนี้เนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าคอนกรีตเนี่ยเก่ากับใหม่เนี่ยจะประสานกันดีนะครับ มันจะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่มักจะใช้กันบ่อยๆเลยก็คือน้ำยาประสานคอนกรีตนะครับ น้ำยาประสานคอนกรีต บางท่านนะครับก็อาจจะผสมลงไปในคอนกรีตที่กำลังจะหล่อไปทับคอนกรีตเก่า หรืออาจจะใช้วิธีการทานะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ทำความสะอาดพื้นผิวคอนกรีตเดิมออกก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็เตรียมงานตอนผสมคอนกรีตเนี่ยอาจจะมีการทาลงไปก่อนหรือผสมลงไปในคอนกรีตแล้วหล่อลงไปนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นน้ำยาประสานนะครับ ช่วยให้คอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่เนี่ยประสานกันดีมากขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งของ อ่าการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีราคาหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ ห้า ลิตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแปดร้อยบาทนะครับสำหรับ แกลลอน ห้า ลิตรนะครับ
ใช้ได้นานไหม
ใช้ได้เยอะครับใช้ได้เยอะใช้ได้เยอะ ครับคือสัดส่วนผสมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้านหลังนะครับ หาอ่านดูนะครับ เวลาเราซื้อไปพวกนี้ครับ หาอ่านดูจากด้านหลังนะครับ มันจะมีการเขียนบอกอยู่ว่าผสมยังไงนะครับ